ลุงลุงลุงเสนอได้ไหม
คันนี้เหรอ
ใช่
ร้อยหนึ่ง
ร้อยหนึ่งใช่ปะ แล้วคันเนี้ย
คันไหนคันนั้นร้อยหนึ่ง
คันนู้นร้อยหนึ่งแล้วคันเนี้ย
คันนี้ไม่ปล่อย
คันนี้ไม่ปล่อย
ใช่
แล้วคันนู้นน่ะ
คันนู้น โคตรดี โคตรดี
ลุง โร
ไม่
ผมคนที่โทรไปเนี่ย
ครับผม
เนี่ยเนี่ยเรื่องเรื่องคันเนี้ยเรื่องคันเนี้ยเรื่องคันเนี้ย
ทำไมครับ
ขายบอ
อะไรนะ
ขายบอ
<coughs> รวยว่ะ <coughs> รถมีหลายคันวะ <coughs> ไม่รู้จะใช้คันไหนดีวะ
ลุงครับ
ว่าไงครับ
สะดวกจูนรถให้หน่อยได้ไหมครับ
คันไหนครับ
ผมมีแท็กกับพอร์ตนะครับ
อ๋อเดี๋ยวไว้วันอื่นได้ไหมอะ
ได้ได้ได้วันนี้ยุ่งใช่ไหมครับ
แต่เอามาได้นะเอามาเดี๋ยวเอามาเดี๋ยวจูนให้
ได้ครับ
ถ้ารถลุงมันเยอะรู้ว่าขายสักคันสิ โอ้ โอ้ไม่ใช่
อ่า
กาแฟไหมครับ
มีรับมีรับ
โอเค
ไม่คิดมันต้องสีแดงว่ะ
จริงครับลุง
ฮะ เอาเอาก็ได้เดี๋ยว ถ้าคันนี้สีอะไรเด คันนี้สีอะไรเด สีฟ้าเฮียอะไร เฟอร์นะมึง ทำไมล้อกูมันเป็นนี่วะ ทำไมล้อผมเป็นสีเหลืองอ่ะ คือจุดที่อะไรสีเหลืองวะ อ๋อมันเอาโลโก้ออกไอ้เหี้ย <laughs> อันนี้ก็ได้วะ นี่มันเสียง อาร์ ห้าสิบ เหรอ ใช่เหรอ อาร์ ห้าสิบ มันเสียงนี้เหรอ มันไม่ใช่เสียงนี้นะ อาร์ ห้าสิบ อะ เป็นเสียง อาร์ ห้าสิบ ยังไงวะ อาร์ ห้าสิบ มันเสียง R เสียง อาร์ ห้าสิบ มันคือสามห้านี่แหละ เครื่องตัวเดียวกันมั้ง
ปล่อยรถสักคันหนึ่งไหม
คล้ายๆอะไรนะครับ
ปล่อยรถสักคันหนึ่งไหม
เอาคันไหนอ่ะ
ลุงอยากปล่อยคันไหนเนี่ยสองคันเนี้ย
อืมคันขวาคันนี้
คันนี้
พอร์ต
พอร์ตโอ้พอร์ตพอร์ตผมไม่อยากได้ทรงเนี้ย
ก็ปล่อยคนนี้
คือสองคันนี้ลุงไม่ปล่อยใช่ไหม
อืมเท่าไหร่อ่ะ
ลุงลุงลุงเสนอได้ไหม
คันนี้เหรอ
ยังไม่จูนเลยจะให้พี่จูนให้เนี่ย
ใช่
ร้อยหนึ่ง
ร้อยหนึ่งใช่ปะ แล้วคันเนี้ย
คันไหนคันนู้นร้อยหนึ่ง
คันนู้นร้อยหนึ่งแล้วคันเนี้ย
คันนี้ไม่ปล่อย
คันนี้ไม่ปล่อย
ใช่
แล้วคันนู้นน่ะ
คันนู้นสัก แปดสิบ
แปด งั้นเดี๋ยวไว้ก่อนดีกว่าลุง
โอเค
โอเคครับ
เสีย
ของจูนนะครับ เลขเก้าร้อยเก้าร้อย
เลขอะไรครับลุง อ่า
นี่ส่องใหญ่อยากได้อะสิไอ้นั่นอยากได้อะดิ อยากได้อะดิส่องใหญ่เลยอะดิ มีคนอยากได้อ่ะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้า หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง ไปลองจูนใหม่ ลองจูนใหม่ ไม่รู้จะดีกว่าปะนะ จูนใหม่ ลองจูนใหม่ จูนแรงอย่างเดียวอ่ะคันนี้แรงด้วยเลี้ยวด้วย เลขเก้าร้อยครับห้าแสน ไปลองขับดูเลย
อันนี้ แนวไหนครับเนี่ยลุง
ได้ทุกแนว
ใช่ครับ ลดหน่อยได้ไหมล่ะลุง
ไม่ได้รถมันดีจริงไปลองขับดูก่อนก็ได้แล้วค่อยมาจ่าย รถมันแรงจริง เจ้ากูจะไปเตะอาวุธเอสดีเดี๋ยวกูจะไปไปเนี่ย เฮียดึกแล้วไอสัตว์ว่าจะไปสักเที่ยงคืนเฮียขับรถเล่น รอเงินก่อน เออไปแลกรถด้วยเอาเงิน เอาเงินก่อน เอาเงินก่อน สรุปมีคนบอกลุงได้วันนี้เอ้ยเสียไปได้กันลุงไง
ลุงแถมอีกคันหนึ่งได้ไหมครับ
แถมเดี๋ยวค่อยมาจูนให้พรุ่งนี้เอามาก่อนเลยเก้าแสนเก้าร้อย เดี๋ยวจะพรุ่งนี้เดี๋ยวมาพรุ่งนี้ให้ thank you
ได้ครับ
อาริกาโต จอดรถไปเท่ๆอย่างนี้แหละให้คนอิจฉาเล่น